เฮ้ยผีมันขี้อายเหรอ
อันนี้คือเราห้ามโดนผี
หน้า
<laughs>
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมนะวันนี้อยู่กับพี่ฟีโต้มเนินแล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่ใน map ที่มันมีชื่อว่า Escape Siren Cop Prison ก็คืออะไรอ่ะมันคือไอเนี้ย
ก็คือหนีออกจากคุกอ่ะ
มันเป็นแบบไอตัวตำรวจหัวอะไรอ่ะหัวไฟจราจรเหรอ
หัว หัวกลมๆอ่ะมันหัวกลม
ใช่ทุกคนคือมันน่ากลัวมากนะทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับเรามากับพี่ไอ RedMaple เหมือนเดิมนะครับแล้วก็
ๆใช่แล้วครับ
พี่หมิวพี่ปิกินะผมนะส่วนทำไมแล้วถ้าน้องๆสงสัยว่าทำไมพี่หวานไม่มาพี่หวานเขากำลัง
ใช่วันนี้
sleeping หรือว่านอนหลับอยู่นะครับผมนะ
ใช่แล้วเพราะตอนที่เราอัดมันดึกมากแล้วนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับนี่เวลาเที่ยงคืนนะทุกคนนะก็นะครับตรงนี้มีรูปภาพผีทุกคนดูดิ
ผีการ
น่ากลัวมากเลยพี่ก็มีผีตัวหนึ่งนะอยู่ที่ไหล่พี่เลย
โอ้โห <laughs> เหมือนเลยก็คล้ายๆอยู่นะ
โอเค นั่นเราไปกันดีกว่าทุกคนนะด่านแรกมันก็ให้เราเปิดเขาเรียกว่าช่องระบายอากาศนะครับแล้วก็
ว้าว
ไปเลย
อุ้ยแล้วก็ลงไปอย่างนี้เหรออ๋อแล้วเราก็ต้องกระโดดเหรอพี่
ใช่มันต้องปลากลัว
โอเคปลากัวฟึบโอ้โหบอกเลยปลากัวโนนหนึ่งพูดแค่นี้แหละ
จึ๊บ โอ้อันนี้พี่ว่ามันง่ายมากนะ
<laughs> พี่ว่ามันง่ายมากเลยนะ
<laughs>
<laughs> แล้วอะ
easy
ไอ้พวกเหลวแหลก
เอ้ยพี่หมิวมาแล้ว
พี่หมิวพี่เปิดไมค์แล้วพี่หมิว
เออ
ไอ้พวกเหลวแหลก่ผ่านแค่นี้ก็ผ่านกันไม่ได้
พี อุ้ยพี่มัน
เอ้ยพี่จะขี้โม้ทำไมพี่หมิวเอ้า
พวกคนเหลวแหลก
ปึ๊บเอ้ยผ่านแล้วอุ้ยพี่การทำไมพี่ผ่านไม่ได้อ่ะพี่
ทำไมฉันตายอ่ะทำไมฉันตาย
กระจอกจริงๆไปกันดีกว่าทิ้งไปเถอะ
โอ้โหมีสเก็ตบอร์ดพี่การใส่เติม
คือแบบพี่เคยเล่นแล้วนะครับก็เลยแบบซื้อมาแล้วอ่ะทุกคนก็ซื้อสเก็ตบอร์ดมาแล้วครับเอ้าพี่หมิวทำไมพี่ผ่านไม่ได้เลยมัน
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
easy มากนะพี่ด่านเนี้ย
เออพี่มันออกจะ easy ขนาดนี้อ่ะพี่อ่ะโอ้โหพี่รีบเกินไหนมาดูสิ
แต่ นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะผีเก้าอี้เหรอเฮ้ย มันคือผีเก้าอี้มันคือผีเก้าอี้มันคือผีเก้าอี้
มีผี ใช่เหรอผีก็
เคยดูกันป่ะผีเก้าอี้อ่ะเคยดูป่ะ
ไม่เคยดูไม่เคยดู
พี่โต๊ะลองค้นมาใน YouTube ดิผีเก้าอี้อ่ะจะรู้เรื่องอะไรเฮ้ยมันตามมาแล้วมัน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 มาแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ ตำรวจ ไฟจราจร เฮ้ยเราต้องรีบวิ่งเราต้องรีบวิ่งเราต้องรีบวิ่ง
มันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งเร็ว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 มาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยมาทางไหนโอ้รอดเหมือนกันรอดเหมือนกันพี่หมิวอ่ะพี่หมิวไปแล้วเหรอพี่หมิว
โอ้ โอ้ พี่รอดพี่รอดพี่รอดไอรอดไหม พี่หมิวอ่ะยังพี่หมิวตายแน่เลยอ่ะรอพี่หมิวก่อนด้วยกัน
พี่หมิวพี่โดนมันฆ่าแล้วเหรอพี่
พี่หมิวพี่ต้องรีบวิ่งนะพี่
กูเป็นตัวหลอก
เอ้าพี่ทำไมอ่ะหนู
ไม่คือมันจะมุมมองคนละคนกันพี่ก็คือแบบมันจะทำแบบว่าระบบมันคือมุมมองใครมุมมองมันอ่ะ
อ๋
อ๋อเข้าใจแล้วอ่ะ
ผีใครผี
อ
เราดึง
มันเลยใช่คือเราเล่นด้วยกันไม่ได้มันจะได้ไม่มีการโกงไงครับ
ปึ๊บ ปึ๊บอึ๊บ
จึ๊บ
เหมือนจะตกยังไงก็ไม่รู้โอเคผ่าน
มันง่ายอย่างงี้วะใช่ไหม
แบบก็จะ easy เลยคุกนี้ทำระบบความปลอดภัยไม่ค่อย
โอ้โห
ใช่
ผ่านเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
respawn
อ๋อ
นี่คืออะไรอ่ะ
เรากระโดดดิเรากระโดดดิ
เอ้ย
respawn <laughs>
ทุกคนดูดู
มันทำมาหลอกเด็กอะทุกคนนะมันทำมาหลอกไฟทุกคนนะมันหลอกไฟ
ดู ดูดู อะ พี่มิวพี่
พี่หมิวผมตายเลยพี
เกิดอะไรขึ้น่เหรอคะ
พี่มิวพี่โอ้โหอย่ากดนะพี่อย่ากดนะพี่บอกครั้งสุดท้ายเลยนะอย่ากดนะพี่นะ
อย่ากดปุ่มนี้ดิวะพี่หมิว อันนี้ ใช่ใช่ใช่อย่ากดพี่
ห้ามกดแล้วนะพี่
โอ้โหโอเค <chuckles>
ไม่กดแล้วอ่ะดีๆละดีๆละ
ดีๆ
เอ้ยเอ้ยมันยากอะมันยาก
โอ้ย
บายฟิโต้ทำไมฟิโต้ไม่ผ่าน
เอาก็อายมันเหวี่ยงไปมาไปมาใครมันจะกระโดดได้วะ
อุ้ย คือ โอ้ พี่ไออันข้างหลังอะคือเอ้ยทำไมอะอ๋อนี่มันผ่านแล้วเหรออ๋อคือหนูมาแตะน่าจะมาแตะ spawn point มันพอดีไหนมาดูซิ
โอเค
keep out ไป
เอ้า นี่คืออะไรอ่ะ
เลเซอร์รอเลเซอร์หายก่อนปึ๊บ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 มันคือไฟฟ้าอะไรสักอย่าง
อ๋อ เลเซอร์ กัน
ปิกาจูเหรอ
เขาเรียกว่าโจร
กัน โจรกันโจรแต่เราก็เป็นโจรที่ออกจะแบบว่าหล่อเท่นิดนึงอะเราแบบโหดเกินอะเออ
กันโจรหนี ใช่ เราเทพไง ระวังลื่นพื้นเปียก
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยมืดมืดมืด เฮ้ยมีผีมีผี
โอ้ยตกใจ
ผีคนไข้
ตกใจผีอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยผีมันขี้อายเหรอ
อันนี้คือเราห้ามโดนผีเว้ย
อ้า
ว้าย
โอ้ยพี่โดน เป็นเขมือบหน้าอ้า
ผีโซแอฟโฟร
โอ
เอ้ยทำไมอ่ะเราห้ามโดนเลยเหรอ
้ ไม่คือมันต้องเว้นระยะห่างมั้งแบบ
โดนรอบสามโดนรอบสามแล้วเริ่มชินแล้ว
อยู่ให้ไกลที่สุดใช่ปะ
อ้าวผ่านแล้ว
โอ้
อุ้ยอันสุดท้ายมันน่ากลัว
ผ่านแล้วเหมือนกันพี่
มาแล้วอันนี้เราทำอะไรอ่ะเราต้องอ๋อเราคิดว่ามันจะมีอะไรให้เราจริงๆมันไม่วิ่ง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 ปุ๊บ
วะ
วิ่ง
ไอ้
พี่หมิวไม่นะพี่ตัวแตกเลยพี่
ตายอะทุกคน
ตอนนี้เรามาอยู่กับใครเนี่ยอีเจสกี้ไดส์อะไรเนี่ยสวัสดีนายนายสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยรอดรอดรอด
นายหน้าหล่อเหมือนกันนะ เนี่ย
Do not enter ห้ามเข้าไปเหรอจะ
แต่เราจะเข้า
จะเข้าอะทำไมจะ
เข้าไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
เข้า มืดเลย
Climb the roof ปีนเชือกเหรอ
เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
มันบอกว่าจะปีนเชือกต้องไปหาเชือก
เสียงอะไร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 
เสียงไอ้ผีตำรวจแน่เลยแล้วมันวิ่งตามมาแล้ว
เสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยมันมาแล้ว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 นี่เจอเชือกแล้วเจอเชือกอ้า
เจอเชือกแล้วเจอเชือกแล้ว โอ้ยโอ้ยรอดรอดอายรอดไหมเนี่ย
อ๋อไม่รอดอ่ะโอ้โห
โอ้ยทุกคนเรารออายก่อนแล้วกันพี่หมิว
โอ้ย
เอาไป
เรารอแบบคนกระจอกก่อนแล้วกันนะพี่
แง่พี่เรื่องหนูเรื่องจุกผีอ่ะพี่
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอ้ยมาแล้ว
เออ
เฮ้ยนี่ไง
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไง
มาแล้วมันต้องขึ้นไปตรงไหนตรงนี้เหรอ
ในที่สุดก็ผ่านแล้วทุกคนมันบอกว่าแดงเยอะอันตราย
งั้นอะ
แดงเจ้
ไม่กลัว
โอ้มีศพคนตายอยู่ด้วยทุกคนรู้สึกว่าเขาจะฆ่าตัวตายนะครับผมเอาอาย
จะ โอ้โหข้างล่างมี <laughs> ข้างล่างมีแต่ใบพัดข้างล่างมีแต่ใบพัด
โอ้โห ผมว่าทุกคนคงไม่อยากตกลงไปแน่นอนนะครับเพราะว่าตายแน่นอนทุกคนตายแน่นอนอ้ายพี่มิว
ใช่เพราะมันแบบ ปึ๊บโอ้โห คือเราห้ามโดนศพ
อะไรวะการเป็นแหละ
นักโทษเหรอหรืออะไรอ่ะ
พี่ดันผมตกเลยแหวะ
โอเค
นี่แหละเวรกรรม
โอเคโอเค
ผมทำอะไรให้พี่พี่หมิว
ดันเข้าไปดันเข้าไป
แกบูลลี่พี่ที่เป็นเป็ด
ดันเข้าไปเออ
ไม่ได้บูลลี่พี่ซะหน่อย
<laughs> พี่หมิวหรือเปล่า
มาเร็วเร็วอาย
อาจุบอาจุบโอเคเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคขึ้น
นี่ไง โอเค
ไหนมาดูสิ
นี่อะไรเอ่ยบันได
มันมีอะไร
บันไดโอ้
นี่ดูน่ากลัวจังเลย
ใช่ไหมไหนเราโดดลงมาเลยได้ปะได้นี่
โอ้เครื่องซักผ้า
วิมันมีหัวใครด้วยเนี่ยหัวกะโหลก
มันมีหกกะโหลก
หัวกะโหลกมันบอกอะไรเนี่ย click or tap กดตรงนี้เหรออ๋อกดตรงหิมะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มันบอกอะไรอ่ะ click or tap ก็คลิกแล้วคลิกแล้วไงต่อ แล้วก็ find a pickaxe find a pickaxe
นี่ไงอยู่ตรงศพตรงนี้ไงเนี่ยต้องกดคลิกตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นปะ
find a pickaxe ไหน
ตรงนี้ไง pickaxe เนี่ยกดตรงขาวๆเห็นปะแล้วมันก็จะได้ pickaxe มาเว้ย
แล้วเราได้ pickaxe เสร็จปุ๊บแล้วก็ไป
จากนั้นเราก็มากดตรงนี้เลย
เฮ้ย pickaxe อยู่ไหนวะมันฉันไม่ได้
โอเคแล้วเราก็ต้องขุดหิน
มันจะไม่อยู่ในสล็อตพี่มันต้องมากดตรงหินเลยอะอ๋อนี่คือเราต้องขุดหาทางออกใช่ปะ
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เอ้ยตรงนี้มีตัว X อยู่ลองกดเข้าไปดูสิ
ไม่เอาอ่ะ
ดูสิมันดูอันตรายไงไม่รู้อะ
ไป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 
เอ้าอะไรอะไร
พี่ก็ลองกดที่ตัว X สิพี่ลองกดที่ตัว X สิพี่
ว่าไง อ้า มันดัดฟันด้วยเหรอ
เรียบร้อยใช่มันใส่เด็กดัดฟันเราต้องตามหินอันนี้ปะวะโอ้มาอีกแล้วตัว X อยู่ตรงไหนเนี่ยทางออก
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนกันแล้วอะ
ไหนเอ่ยทางออกหาไม่เจอ
อยู่ตรงไหนอุ้ยอุ้ยพอไปกดตัว X โอ้ดีนะที่มันไม่แตกอุ้ยทางออกอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยหาเจอยังเหรอพี่การ
อ๋อนี่นึกว่า ทางออก
มุตกใจหมด
พี่ยังไม่เจอเลย
นี่เจอแล้ว
เฮ้ยพี่หมิวอยู่ตรงไหนอ่ะ
นะไหน
ทางที่การมาเมื่อกี้นะ
อ๋อ เอ้าผมไม่เห็นได้ไงวะ What the fuck
อ๋อ
มา
เนี่ยขุดตรงนี้เหรอ
ตามมาขุดมาเลย
ตรงไปเลยนี่ไงตรงมาตรงนี้
โอ้ตรงนี้นี่เองโอ้โห
คือพี่บอกแล้วพี่มาแล้วพี่ก็ไม่เห็นเนี่ยเมื่อกี้
ฟึบ get to the
Get to the roof
roof view เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
Use the tablet เอ้ยตำรวจ
use the table use the table อ้าวมันบอกว่า
ไอ้ยูไม่เห็นได้เลยทุกคน
ให้เราแบบใช้
ใช้โต๊ะใช้เพื่ออะไรอ่ะ
โต๊ะ เพื่ออะไรให้มันติดเหรอ
โต๊ะก็ใช้เพื่อให้มันติดไงแบบว่ามันจะแบบเดินติดติดขัดขัดด้วย
อ๋อ เอ้าไม่ผ่าน
โอ้ยผ่านแล้วเย่
ไอ เออไอผีบ้า
เว้ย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 อย่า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 เว้ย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 นี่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 อันนี้คือไปข้างบนขึ้นไปข้างบนปุ๊บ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 โอเคลงท่อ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 
ทำไมพี่โต๊ะเงียบ
ลงท่อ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 โอ้โอเคผ่านแล้ว
โอเคมันบอกว่าให้เราหาปุ่ม
หาปุ่ม
ไหนว่าปุ่ม
แล้วปุ่ม
อ๋อโอเคโอเคพี่รู้แล้วปุ่มอยู่ไหน
นี่ไงมันแตกต่างใช่ไหมล่ะ
easy มากทุกคนทำไมมันทำมันง่ายขนาดเนี้ย
ใช่ easy สุดๆ
แต่เวลาตอนหนีมันไม่ง่ายเลยนะครับมันบอกให้ เราไปหาห้องอะไรนะปลอดห้องอะไรนะ
security room ห้องรักษาความปลอดภัย
ใช่ใช่มันให้เราเลือกอันนี้ถูกต้อง
ว้า เฮ้ยพี่
โอ้ยโอเคเราเลือกอันที่ถูกต้องนะมันพี่ไม่ได้
โต ใครกดล่ะ
ไม่ได้กดบวก
ไม่เห็นได้ไง
อันสุดท้าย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 
สุดท้ายอ่ะ
ไปได้อันกะอันสุดท้ายมันก็คืออันนี้อ่ะ
<laughs> มันน่าจะแบบสักอันน่ะอันที่สี่ลองดูสิอันที่สี่
สี่เหรอ อุ้ยอันที่ห้า
อันที่อ๋ออันนี้
อันแรกก็เปล่า
อันที่ห้าปะนี่ไงได้แล้ว
ได้แล้วเก่งสุดยอด
โอ้โหมืดขนาดนี้
โอ้โหห้องโล่งๆแบบนี้
มันมีห้องนี้เปิดอยู่อ่ะมันมีน้ำอะไรเรื่องไม่รู้มันให้เราเก็บคีย์การ์ดอ่ะ
Take a key card เฮ้ยไอ้นั่นมันมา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 อีกแล้ว
โอ๊ย มาอีกแล้ว
มันต้องคีย์การ์ดห้องไหนอะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
มันจะตามทันแล้วอะ oh my god พี่โต๊ะขี้โกงสุด
โอ้ย
โอ๊ย
ๆโอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้โหเฮ้ยผ่านครั้งนี้ผ่านเฮ้ย
พี่ไหลไปแล้ว เป็นไงล่ะพี่ขี้โกงมะล่ะพี่เป็นเทพทรูไง
พี่โต๊ะขี้โกงอะเทพทูก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่มัน เราคือเทพทรูเว้ยแล้วพี่หมิวอ่ะ
โอ้ยทุกคน
พี่หมิวไม่ผ่านเหรอพี่หมิวเดินเลาะขอบซ้ายมาพี่หมิวนี่ช็อปแล้วเราก็อยากได้สเก็ตบอร์ดมากเลยทุก
พี่หมิวมาเร็ว
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะเปิดได้เลยผีเวน
คนแต่ว่าเราไม่มีตังค์ยังไงล่ะ พี่หมิวพี่หมิวเจอชะตากรรมแบบ
<laughs>
พี่หมิวเจอชะตากรรมแบบเมื่อกี้ละเมื่อกี้หนูแบบโคตรที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าไงเจ็บใจเลยเว้ยพี่ใช่ถ้าหนูไม่ผ่านคือแบบหัวร้อนมากแบบ
หัวร้อน แบบหัวร้อน
step จุกเดดบายที่ร่ำเรียนมาคือแบบโอ้โหใช้ไม่ได้เลย
<laughs>
โอ้ยกูเดินติดประตูหักมึงเหรอ
<laughs> มีเซ็นเซอร์คำด้วยนะ
ทุกคนสวัสดี
ไหน
ไหน
โอ้นี่ไงพี่หมิว
เอ้ยนี่ไงพี่หมิวมา
เออ
เก่งมากพี่หมิว
แล้ว ยอดพี่
ต่อไปอะไอะไรอ่ะ
ไป นี่เป็นด่านเลเซอร์เหรอ
มา เรามาผ่านเลยเอ้ย
โอ้ยอ๋อคือถ้ามีคนเดินถ้ามีคนโดนมันจะบึ้มขึ้นมาเลยอะห้ามโดนโอเค
โดนอะไรจุดๆเหรอ
ใช่ไม่ถ้าโดนเลเซอร์มันก็จะพุ่งขึ้นมาเลยเหมือนเนี่ยมันไม่มีหมูปลากลัวไปอยู่แล้วถ้ามีใครโดนมันก็จะ
<laughs> มันเป็นด่านที่
นั่นแหละ
เอางี้ไปทีละ
แย่
เราคว
คนไหม
รปล่อยให้พวกนี้ไปตายกันก่อน
ไปทีละคน
เฮ้ยเขาคู่หูดูโอว่ะ <gasps> พี่หมิว เราไปทีละคนดิเราไปทีละคนดิ
เราควรจะเล่นด่านนี้น่า10 ชาติอะ
เราต้องไปทีละคนดิห้ามโดนนะ
เอ้ย
ห้ามโดนนะห้ามโดนนะอันนี้คือไปไงอ่ะอันนี้ไปไงอ่ะพี่
กระโดดข้ามมาเลยกระโดดข้ามมาเลย
เอ้า ไม่
<laughs>
พี่การมันจะได้อยู่แล้วพี่
พี่ขอโทษพี่
เราไม่ให้อภัยเราไม่ให้อ
I don't know
ภัย
I don't
โอเค
เออ
know
ไป
อันนี้คืออะไรอีกอะ
อะไรเนี่ย
อย่าบอกนะว่า
อุสลาม
เฮ้ยผี
ว้ายเยี่ยมเปิด
ไหนอะไหนผีเว้ยเว้ยผีเว้ยเว้ยผีไล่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 
ฮึบ โอเคกูรอดกูรอด
ผีไล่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 อุ้ยอุ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
โอ้ย พี่ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเสียงกรี๊ดโอ้ยรอดรอดรอด
โอเคโอเคโอเค อายรอดใช่ไหม รู้ป่ะทำไมพี่ถึงรอดอายเพราะพี่มี
ทำไมพี่สเก็ตบอร์ดเว้ยพี่มีสเก็ตบอร์ดยังไงล่ะ
เด็กแนว เด็กแนวไงแล้วพี่หมิวจะรอดไหมเนี่ยพี่หมิว
เออเด็กแนวเด็ก street เด็ก street
เหี้ยไม่รอดเลยอ่ะมันเล่นยากอ่ะติดสลามอ่ะ
พี่หมิว พี่หมิวพี่อย่าเหยียบสลามพี่ขึ้นโต๊ะพี่ขึ้นโต๊ะพี่ต้องขึ้นโต๊ะพี่
ฮัลโหล
โอ้
นี่
อ่านแล้ว
พี่หมิว
ไงพี่หมิวมาแล้ว
โอ้พี่หมิวมาแล้วมาเร็ว
เย่
มันบอกว่าให้เรา use the trap
มันอาจจะไว้หลอกเด็กก็ได้นะแบบ
หรือว่า
ใช่มันไว้หลอกเด็ก
ต้องอย่างเงี้ย
เอ้ยหรือว่าเราต้องเดินไปข้างหน้าปะโอเคเอ้ยผีเป็ดไม่ผีเป็ด
เฮ้ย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 อ๋ออ๋อให้
พี่
อ๋อเราต้องกดตรงนี้อ๋อนี่ไง
มาให้ กดตัวนี้กดตัวนี้รอให้มันมา กดเลยเฮ้ยกดดิกดอ่ะมา
<laughs> อายตายเฮ้ยผมฆ่าผีแล้วทุกคน เจ้าตำรวจหัวไซเรนตายไปตายไปซะกดไอ้สายฟ้าเลยพี่มันจะได้ตายไง
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อย แตกดิแตกไปดิแตกไปดิโอเคไป
easy
เอเซเอเซพี่หมิวมันตายยังพี่เรียบร้อยมาเลย
มา
Let's escape
อะไร let's escape อ๋อนี่คือเราหนีได้แล้ว
อุ้ยไปเร็วมาแล้วมาเร็วมาเร็วทุกคน
เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้
พี่หมิวหมิวขึ้นทันไหมโอเค
พี่มิวโอเคทัน
อุ้ยข้างหน้าจะมีอะไรปะเนี่ย
นี่คือเรารอดแล้วใช่ปะ
ใช่มันเหมือนแบบเป็นรถไฟใต้ดินไหมเฮ้ยอันนี้คือเรารอดจริงแลุ้วใช่ไหม
โอ้ในค กมีรถไฟใต้ดินด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ออกมาทาง
เอ้ยอาจจะมีแบบตัวใหญ่ๆยืนอ้าปากอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้
ป่า เฮ้ยไม่เอานะน่ากลัวนะอันนั้นน่ะ
เพราะรถไฟมันดูเหมือนจะตกไปข้างล่างเลย
เออเฮ้ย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 มันตกจริงมันตกจริงมันตกจริง
เฮ้ยเฮ้ย ว้าวอ๋อ
อ๋อโอ้อันนี้คือเราว่ายน้ำได้คือเราแบบโอ้โหว่ายน้ำเก่งมาก
อ๋อนั่นไง คือเรา ว่ายน้ำเร็วมาก
เพราะเราเป็นปลา
ใช่เราว่ายน้ำไวมา
อ๋อนี่ไงมีคนมายินดีด้วยแฮะ
ก นี่ไงบอกว่ายินดีด้วยคุณได้ออกจากคุกนี่แล้วมาเล่นสนามเด็กเล่นกันเถ
เย่
Gary Catman YouTube โอเคครับทุกคนนะก็สำหรับ
อะ
map นี้นะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกหรือเปล่าครับทุกคนนะถ้าสนุ
ว้า ว
กก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกด้วยนะผมนะว่าสนุกมากครับพี่ชายอะไรประมาณนี้ทุกคนนะถ้าอยากให้พี่เล่น
อายดูพี่
map ไหนอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
ว้า ว
See you again บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย